เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Idiot TV นะวันนี้เรามาอยู่กันในคลิปที่ว่าคุณเป็นสายไหนในเกม Ragnarok Online นะก็ผมทำคลิปแนวนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดยังไงก็ฝากติชมด้วยนะครับ เวลมา3วันแล้วเมื่อไหร่จะได้นอนสักทีวะเนี่ย เห็นหน้าอนุบิสนี่จนเบื่อแล้วแต่ไม่เป็นไรเว้ย ทำทุกอย่างเพื่อ99วันนี้ออนมาทั้งวันแล้วออกไปเวลสักหน่อยดีกว่า ตีโปลิ่งนี่เหนื่อยจริงๆเวลมาตั้ง3นาทีแล้วไปดีกว่า สบายจริงๆแค่นั่งเฉยๆเนี่ยเลเวลก็อัพซะละ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เอ๊ะชั่วโมงหมดเหรอโอ้โหก็จองนะจัดปะอีกสัก10ชั่วโมงปะ ใส่เลยใส่เลยบุกมั่งบุกมั่ง วันนี้เลิกงามยามดีคนดวงดีๆอย่างเราก็ต้องวัดดวงสักหน่อยเว้ย จัด OBB ไปสักหนึ่งกล่องถูก่อนถูก่อน What the fuck? เหงาจังเลยเว้ย หาสาวคุยสักคนดีกว่า โอ้โห แม่พีชสาวคนนี้ช่างน่าจับจองซะเหลือเกินทักไปคุยหน่อยดีกว่าวะ คุยกับผู้หญิงนี่ต้องพูดให้สุภาพ
Surprise, motherfucker.
วันนี้เลิกงามยามดีเรามาตีบวกกันดีกว่าคนดวงดีอย่างเราสักบวก10ก็แล้วกัน ชิวๆครับชิวๆ บวก2นี่ก็แบบไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ มีหินหินกว่านี้ไหม ชิวๆเว้ยชิวๆบวก3บวก4ป่ะบวก5ดีกว่าชิวๆ ว่าจะเอาสักบวก10แต่บวก5พอแล้ว
What the fuck?
ว่าจะเอาสักบวก10แต่บวก5พอแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเป็นสายไหนก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับและสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใครยังไม่กดไลค์แฟนเพจก็ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย